แคปชั่นกวนๆฮาๆ ต้อนรับหน้าร้อน คบกับเราแล้วไม่อบอุ่น แนะนำคุณไปคบเพลิงนะคะ แดดที่ร้อนจ้า ยังแพ้ข้าที่ร้อนเงิน แรงกว่ามนต์กฤษณกาลี ก็รังสียูวีนี่แหละค่ะ นี่แดดเมืองไทย หรืออุ่นไอจากนรก เจอแดดแล้วละลาย เจอผู้ชายแล้วร่าเริง อบอุ่นกว่าคนรู้ใจ ก็แสงแดดข้างกายเนี่ยแหละ หน้าร้อนเลยมีเหงื่อ น่าเบื่อจังไม่มีตังค์เลย วันนี้อากาศดีนะ ดีนะที่ไม่ตาย คนนะไม่ใช่เทเลทับบี้ ที่จะแฮปปี้กับดวงอาทิตย์ อย่าจ้องเราแรงสิแดด เราเขินจนเหงื่อแตกหมดแล้ว เริ่มกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่อากาศนะ เงิน โลกร้อนก็พอรู้ แต่โลกจะรู้ไหมว่าเราก็ร้อน ร้อนขนาดนี้ ตกนรกไปก็ไม่ตื่นเต้นแล้ว เป็นคนไม่ใช่ดอกทานตะวัน ที่จะสุขสันต์กับดวงอาทิตย์ สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในไทย ไม่รู้ว่าอากาศมันร้อน หรือเป็นตัวเราที่ฮอตอย่างกับไฟเออร์ มีนายังร้อนขนาดนี้ เมษานี่ไม่ต้องขี่อูฐเล่นสงกรานต์เลยหรอ ร้อนกว่าหม้อสุกี้ ก็ประเทศพี่นี่แหละ แดดก็แดดเฮ้อะ ร้อนแรงสู้เราไม่ได้หรอก ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ทำให้ชีวิตหนูเป็นสุข ช่วงนี้อากาศมันร้อน อดทนนิดนึงนะ สิ้นเดือนบิลค่าไฟมาเดี๋ยวก็หนาวแล้ว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ขาวดำอยู่ที่ทาครีม ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน